คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูธรรมเนียมแปลกๆของมนุษย์อวกาศกันครับ นี่คือเหตุการณ์จริง ณ ศูนย์อวกาศไบโกนู ฐานส่งจรวดขนาดใหญ่ของรัสเซียในพื้นที่ประเทศคาซัคสถาน รถบัสสีเงินวาววับแล่นไปตามถนนมุ่งหน้าไปยังแท่นส่งจรวดที่มีจรวดตั้งตระหง่านพร้อมออกเดินทาง ภายในรถมีมนุษย์อวกาศสามคนในชุดควบคุมความดันสีขาวเป้าหมายของรถคันนี้คือนำมนุษย์ทั้งสามไปขึ้นจรวดเพื่อขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนสถานีอวกาศนานาชาติที่โคจรรอบโลก แต่ก่อนจะไปถึงแท่นส่งจรวดรถบัสคันนี้ก็มีเหตุต้องจอดกลางทาง แล้วมนุษย์อวกาศทั้งสามก็ก้าวลงมา เดินไปทางท้ายรถแล้วก็ฉี่ หากนี่เป็นการขับรถท่องเที่ยวก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก ทุกคนย่อมเคยมีประสบการณ์ต้องจอดรถเพื่อไปยิงกระต่ายข้างทางระหว่างนั่งรถทางไกลแต่นี่คือการเดินทางไปนอกโลก ขั้นตอนทุกอย่างต้องมีการตระเตรียมอย่างถี่ถ้วน การต้องหยุดกลางทางเพื่อลงมาปัสสาวะ จึงดูเป็นเรื่องประหลาดไม่น้อย เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะลูกเรือเตรียมตัวไม่ดี หรือเป็นเรื่องผิดแผน การลงไปปัสสาวะระหว่างทางเป็นธรรมเนียมที่มนุษย์อวกาศของโซเวียตต่อมาถึงรัสเซียปฏิบัติสืบต่อกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี มันคือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์การบินอวกาศเป็นแขนงที่อยู่กับสุดยอดของสหวิทยาการ ต้องพึ่งพาความรู้ทั้งทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมชั้นสูง แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความเชื่อ การถือเคล็ดและโชคลาง โดยเฉพาะช่วงก่อนออกเดินทาง ทั้งโดยลูกเรือและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน แล้วไม่ใช่เป็นเรื่องทำกันเล่นๆ หรือพอสนุกสนาน เรื่องนี้เขาถือเป็นเรื่องจริงจังเสียจนแม้ในบางครั้งที่การส่งจรวดต้องมีการเลื่อนออกไปเมื่อถึงเวลาเดินทางครั้งถัดไป ขั้นตอนพิธีต่างๆทางความเชื่อเหล่านี้ก็ต้องทำซ้ำเหมือนเดิม ย้อนหลังไปในปี สองพันห้าร้อยสี่ ยูริกาการิน มนุษย์อวกาศคนแรกของโลก กำลังนั่งรถไปยังแท่นส่งจรวดที่มียานวอสต็อกวันอยู่ ระหว่างนั่งรถอยู่นั้นกาการินเกิดปวดปัสสาวะจนรถต้องหยุดให้ลงไปปล่อยข้างทางก่อนจะเดินทางต่อ หลังจากที่ภารกิจวอสต็อกวันของโซเวียตประสบความสำเร็จยูริกาการินกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ไปถึงอวกาศและโคจรรอบโลกได้ นับจากนั้นการแวะฉี่ข้างทางจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์อวกาศที่จะเดินทางไปกับยานของโซเวียตและรัสเซียทุกคนต้องทำ โดยจะปัสสาวะรถที่ล้อหลังขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่กาการินเคยปัสสาวะใส่ สำหรับมนุษย์อวกาศผู้หญิงไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรประเจิดประเจ้อถึงขนาดนั้นเขาจะเตรียมมาจากที่พักโดยปัสสาวะใส่ถ้วยเล็กๆไว้ แล้วเมื่อถึงเวลาก็มารดใส่ล้อรถ ทั้งนี้เป็นการเอาเคล็ด โดยเชื่อว่าทำแบบเดียวกับกาการินแล้วก็จะประสบความสำเร็จและปลอดภัยกลับมาเช่นเดียวกัน นอกจากเรื่องการแวะปัสสาวะระหว่างทางแล้ว ยังมีพิธีรีตองอีกหลายอย่างที่มนุษย์อวกาศโซเวียตและรัสเซียปฏิบัติสืบต่อกันมานาน ในหนึ่งสัปดาห์ก่อนออกเดินทาง มนุษย์อวกาศจะร่วมกันปลูกต้นไม้ที่ถนนสายคอสโมนอตอัลเล นอกจากจะถือว่าต้นไม้ที่ปลูกจะเป็นที่ระลึกที่ครั้งหนึ่งมนุษย์มาทำภารกิจอวกาศร่วมกัน ต้นไม้นี้ยังใช้เป็นอนุสรณ์ที่มีชีวิต หากเกิดเหตุร้ายขึ้นกับภารกิจและมนุษย์อวกาศไม่ได้กลับมา เช่นเดียวกับที่ต้นไม้ที่กาการินปลูกก็ยังยืนต้นแผ่กิ่งก้านจนถึงปัจจุบันจรวดที่ใช้เดินทางจะถูกนำมาตั้งบนแท่นส่งสองวันก่อนออกเดินทาง ขณะที่จรวดถูกบรรทุกมาบนรถไฟจากโรงประกอบมายังแท่นส่ง ลูกเรือในเที่ยวบินนั้นจะถูกกันไว้ไม่ให้เข้าชมขั้นตอนนี้ เพราะถือว่าเป็นลางไม่ดี เมื่อใกล้ถึงแท่นส่ง วิศวกรที่ควบคุมจะเอาเหรียญไปวางไว้บนรางรถไฟ เพื่อให้รถบดให้แบน โดยเชื่อว่าทำแล้วภารกิจจะลุล่วงไปได้ด้วยดีเมื่อจรวดตั้งขึ้นที่แท่นเรียบร้อยแล้ว จึงอนุญาตให้ลูกเรือมาชมจรวดได้ ในช่วงนี้จะมีพิธีทางศาสนา โดยพระนิกายออร์โธดอกซ์มาสวดมนต์ให้พร และพรมน้ำมนต์แก่ลูกเรือจนชุ่มฉ่ำ ส่วนของพิธีทางศาสนานี้ไม่ใช่ขั้นตอนดั้งเดิม พิธีนี้เริ่มในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยเป็นไปตามคำขอของอเล็กซานเดอร์ วิกตอเรนโก ลูกเรือในภารกิจโซยูสที่ เอ็ม ยี่สิบ ซึ่งเป็นการไปปฏิบัติงานบนสถานีอวกาศเมีย นับจากนั้นมาพิธีนี้ก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมก่อนออกเดินทางทุกครั้ง ในคืนก่อนออกเดินทางหนึ่งในสิ่งที่มนุษย์อวกาศจะมาทำร่วมกันคือมาชมภาพยนตร์เรื่อง White Sun of the Desert ซึ่งเป็นภาพยนตร์คลาสสิกของโซเวียตที่ออกฉายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ธรรมเนียมนี้มีการปฏิบัติสืบต่อมาตั้งแต่ภาพยนตร์เข้าโรงเลยทีเดียว และจะต้องดูเรื่องนี้เท่านั้นไม่มีเรื่องอื่น มนุษย์อวกาศที่ขึ้นอวกาศเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามก็ต้องดูเรื่องเดิมเปลี่ยนเรื่องไม่ได้ ในวันเดินทางลูกเรือจะร่วมกันเซ็นชื่อที่กำแพงของพิพิธภัณฑ์โคโรเลฟในไบโกนู และบานประตูห้องพักเพื่อเป็นที่ระลึก บานประตูของห้องพักจึงเต็มไปด้วยลายเซ็นของลูกเรือรุ่นแล้วรุ่นเล่า หน้ารถยนต์ยังมีตุ๊กตาหน้ารถได้ แล้วทำไมยานอวกาศจะมีตุ๊กตาบ้างไม่ได้ ภายในโมดูลที่ลูกเรืออยู่จะมีตุ๊กตาตัวเล็กห้อยอยู่ ตุ๊กตานี้ถือเป็นตัวนำโชคประจำเที่ยวบิน นอกจากนี้ยังใช้เป็นตัวแสดงภาวะไร้น้ำหนักอีกด้วย เมื่อเครื่องยนต์จรวดทั้งหมดดับลง ตุ๊กตาตัวนี้จะลอยเคว้งไม่ถูกรั้งโดยเชือกที่ผูกไว้อีกต่อไป นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์อวกาศจะสังเกตได้เป็นอันดับต้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่บอกว่ายานได้เข้าสู่ภาวะไร้น้ำหนักแล้ว ทางฝั่งนาซาของสหรัฐอเมริกาก็มูหนักไม่น้อยหน้ากันสักเท่าใดนัก บางเรื่องก็มีเหมือนกับฝั่งรัสเซียจนไม่รู้ว่าใครหลอกใคร บางทีอาจไม่ใช่การหลอกแต่เป็นเพียงความเชื่อดั้งเดิมของฝรั่งก็ได้ เช่นการห้อยตุ๊กตานำโชคในยานก็มีการปฏิบัติกันในฝั่งนาซาเหมือนกัน หรือความกลัวเลข สิบสาม ซึ่งทางอเมริกันเป็นเอามากยิ่งกว่ารัสเซียเสียอีก เมื่อครั้งที่นาซาส่งกระสวยอวกาศในรอบปฐมฤกษ์ในปี สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบสี่ นอมคาสัน หนึ่งในผู้อำนวยการทดสอบได้นำซุปถั่วและขนมปังข้าวโพดไปกินในที่ทำงานด้วย โดยตั้งใจว่าจะกินหลังจากการส่งผ่านพ้นไปแล้ว เมื่อการส่งกระสวยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเหล่าเจ้าหน้าที่ที่หิวโหยและเคร่งเครียดมาหลายชั่วโมง ก็มารุมสวาปามซุปถั่วและขนมปังของคานสันจนเกลี้ยง ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวเองได้กินบ้างหรือเปล่า ในเที่ยวบินต่อมาคาสันก็ยังคงเตรียมซุปถั่วและขนมปังไปเช่นเคย แต่ต้องเตรียมไปมากกว่าเดิม และมากขึ้นในแทบทุกเที่ยวบินเพราะไม่เคยพอ หลังจากนั้นการกินซุปถั่วกับขนมปังข้าวโพดจึงเป็นธรรมเนียมของเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินของศูนย์การบินอวกาศเคนเนดี แม้หลังคาสันเกษียณอายุไปแล้ว ธรรมเนียมนี้ก็ยังคงอยู่ โดยโรงครัวของนาซาต้องเตรียมถั่วมากถึง หกสิบ แกลลอนในทุกเที่ยวบินเพื่อการเลี้ยงฉลองนี้ทางฝั่งลูกเรือก็มีธรรมเนียมเรื่องการกินเหมือนกัน โดยก่อนการเดินทางจะต้องมาร่วมโต๊ะกินชีสเค้ก สเต็ก และไข่คน รายการอาหารนี้ก็เหมือนกับที่แอลันเซปเพิร์ดมนุษย์อวกาศคนแรกของสหรัฐอเมริกา กินก่อนออกเดินทางไปสร้างประวัติศาสตร์กับยานเมอร์คิวรีในปี สองพันห้าร้อยสี่ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกลางวันหรือกลางคืนก็ต้องมีอาหารมื้อพิเศษนี้ อย่างไรก็ตามแม้อาหารจะมีไว้ให้อย่างเต็มคราบแต่ลูกเรือมักกินได้ไม่มากนัก บางคนถึงกับกินอะไรไม่ลงเลย ก่อนจะเดินทางขึ้นไปยังกระสวยอวกาศ ลูกเรือจะต้องมาเล่นโบกเกอร์กันก่อน นี่ก็เป็นการถือเคล็ดอีกเช่นกัน เป็นโบกเกอร์กติกาพิเศษที่จะต้องเล่นไม่หยุดจนกว่าผู้บังคับการของภารกิจจะแพ้ จึงออกไปขึ้นกระสวยได้ มีเรื่องเล่าว่าบางเที่ยวบินเกมโบกเกอร์นี้เกือบทำให้ตารางเวลาของการส่งจรวดต้องเลื่อนไปเลยทีเดียว ในระยะหลังมานี้เริ่มมีธรรมเนียมใหม่ในฝั่งอเมริกัน นั่นคือมนุษย์อวกาศจะพกผ้าเช็ดตัวไปด้วย เป็นธรรมเนียมที่ได้รับอิทธิพลมาจากภาพยนตร์เรื่อง Hitchhiker's Guide to the Galaxy หรือคู่มือท่องกาแล็กซี่ฉบับนักโบก แม้ว่าจะไม่ได้เอาไปใช้งานเป็นของสารพัดนึกแบบที่ปรากฏในภาพยนตร์ก็ตาม การที่มนุษย์อวกาศและผู้เกี่ยวข้องกับการบินอวกาศมีธรรมเนียมและถือโชคลางอันดูเป็นเรื่องไร้สาระงมงายไม่เข้าเรื่องแต่ลองคิดดูว่าหากเราต้องอยู่ในสถานการณ์เดียวกับพวกเขาที่จะต้องเข้าไปอยู่ในกล่องเหล็กแคบๆที่ผูกติดอยู่กับถังที่มีเชื้อเพลิงหลายร้อยตันอยู่ หลังจากนั้นก็จะจุดไฟที่ปลายถังอีกด้านหนึ่ง ความผิดพลาดแม้เพียงน้อยนิดก็อาจทำให้ร่างกายของคุณแหลกเหลวหรือไม่เป็นผุยผง ก็คงอดไม่ได้ที่ต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจไว้บ้างการกระทำบางอย่างตามความเชื่อในสภาวะเช่นนี้อาจช่วยให้ลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ ซึ่งย่อมเป็นผลดีต่อภารกิจ ตราบใดที่ความเชื่อโชคลางนั้นไม่ถูกยกขึ้นมาจนมีอิทธิพลเหนือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ก็ย่อมไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ในอนาคตหากมีคนไทยได้ไปอวกาศบ้าง ก็จงอย่าแปลกใจที่จะพบว่าตัวแทนจากไทยมีการพกผ้ายัน คล้องสายสิญจน์เจิมหน้าผาก หรือห้อยพระเครื่องเต็มคอไปอวกาศด้วย นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ไทยแอสโทร ดอท เน็กเทค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ